โค้งร้อยศพ ถนนสายเปลี่ยว ผมชื่อพีททำงานเป็นพนักงานขับรถส่งของให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง เส้นทางที่ผมคุ้นเคยที่สุดก็คือถนนหลวงหมายเลข สามสิบสี่ หรือที่ชาวบ้านแถวนี้เรียกกันติดปากว่า ถนนสายเปลี่ยว เหตุผลที่เรียกแบบนั้น ก็เพราะว่ามันเป็นถนนเลี่ยงเมืองที่ค่อนข้างเปลี่ยว สองข้างทางส่วนใหญ่เป็นทุ่งนา ป่ากก และบ้านเรือนที่ห่างกันลิบลับ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน ถนนเส้นนี้จะมืดสนิท และเงียบเชียบจนน่าขนลุก เรื่องราวความเฮี้ยนของถนนสายเปลี่ยว เป็นสิ่งที่ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ ว่ากันว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และหลายครั้งก็จบลงด้วยความสูญเสีย บางก็ว่า วิญญาณของผู้เสียชีวิตยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้น ทำให้เกิดเรื่องราวแปลกๆ และน่ากลัวมากมาย คืนหนึ่ง ผมต้องขับรถไปส่งสินค้าที่โรงงานแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่อีกฝั่งของจังหวัด กำหนดส่งคือเช้าวันรุ่งขึ้น ทำให้ผมต้องออกเดินทางตั้งแต่หัวค่ำ ผมตรวจสอบรถและสินค้าทุกอย่างเรียบร้อย ก่อนจะขับรถบรรทุกคู่ใจออกจากโกดัง ช่วงแรกของการเดินทางก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ถนนยังคงสว่างไสวด้วยแสงไฟจากเสาไฟฟ้าสองข้างทาง แต่พอผมขับรถเข้าสู่ช่วงที่เป็นถนนสายเปลี่ยวจริงๆ ความมืดมิดก็เริ่มปกคลุม แสงไฟจากรถของผมสาดส่องไปข้างหน้า เป็นวงแคบๆท่ามกลางความมืดสนิท ผมเปิดเพลงฟังเบาๆเพื่อคลายความเงียบ แต่เสียงเพลงก็ดูเหมือนจะยิ่งทำให้บรรยากาศวังเวงมากขึ้น ผมเหลือบมองกระจกข้างเป็นระยะระยะ แต่สิ่งที่เห็นก็เพียงแต่ความมืดและเงาของต้นไม้ที่ถูกลมพัดไหว เมื่อขับไปได้สักพัก ผมก็รู้สึกเหมือนมีรถขับตามหลังมา ผมมองกระจกหลัง แต่ก็ไม่เห็นอะไร ผมคิดว่าตัวเองคงคิดมากไปเอง เพราะถนนเส้นนี้เวลานี้ไม่ค่อยมีรถสัญจรเท่าไหร่ แต่แล้วความรู้สึกเหมือนมีคนตามก็กลับมาอีกครั้ง คราวนี้ผมสังเกตเห็นแสงไฟรถยนต์รางๆในกระจกหลัง มันดูเหมือนจะขับตามผมมาด้วยความเร็วคงที่ ไม่แซงและไม่ทิ้งห่าง ผมเริ่มใจไม่ดี ผมลองเพิ่มความเร็ว แต่รถคันนั้นก็ยังคงตามมา ผมลดความเร็วลง รถคันนั้นก็ลดความเร็วตาม ผมมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในใจผมเริ่มคิดถึงเรื่องเล่าต่างๆ เกี่ยวกับถนนสายเปลี่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณที่โบกรถ หรือเรื่องของรถลึกลับที่ชอบขับตามผู้คนในยามค่ำคืน ผมตัดสินใจเร่งเครื่องยนต์เพื่อจะทิ้งห่างรถคันนั้น แต่รถของผมเหมือนจะวิ่งไม่ออก เครื่องยนต์ส่งเสียงครางน่ารำคาญ ความเร็วตกลงอย่างน่าตกใจ ผมมองกระจกหลังอีกครั้ง คราวนี้ผมเห็นรถกระบะคันนั้นชัดเจนขึ้น มันเป็นรถกระบะเก่าๆ สีดำทึม ไม่มีป้ายทะเบียน ไฟหน้าข้างหนึ่งดับไปแล้ว มันขับเข้ามาใกล้รถของผมเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงหวีดร้องโหยหวนดังแว่วมาจากข้างทาง มันเป็นเสียงที่น่ากลัวและทรมาน ราวกับเสียงของคนที่กำลังได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส ผมตกใจจนแทบจะเหยียบเบรกกระทันหัน แต่ก็พยายามควบคุมสติเอาไว้ มองกระจกหลังอีกครั้ง รถกระบะคันนั้นยังคงตามมาติดๆ แต่คราวนี้ผมเห็นชัดเจนแล้วว่า คนที่นั่งกระบะหลังนั้นไม่ใช่คนธรรมดา รูปร่างของเขาดูเลือนราง ผอมสูง และมีผมยาวสยาย ในวินาทีนั้นเอง ผมก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนนข้างหน้า เงาของเธอดูซีดเซียว สวมชุดสีขาว และกำลังหันหน้ามาทางรถของผม ดวงตาของเธอเปล่งแสงสีแดงเรืองร่างที่น่ากลัว ผมตกใจจนสุดขีด หักพวงมาลัยหลบอย่างแรง รถบรรทุกของผมเสียหลัก ส่ายไปมาบนถนน ผมพยายามควบคุมรถอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานแรงเหวี่ยงได้ รถของผมหมุนคว้าง ก่อนที่จะพุ่งตกลงไปข้างทาง ชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่อย่างจัง ผมหมดสติไปชั่วขณะ เมื่อรู้สึกตัวอีกครั้ง ผมพบว่าตัวเองยังคงติดอยู่ในซากรถ หัวของผมปวดร้าวไปหมด ผมพยายามดึงตัวเองออกมาจากรถอย่างทุลักทุเล เมื่อออกมาได้ผมก็มองไปรอบๆตัว ความมืดมิดยังคงปกคลุมทุกสิ่ง มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงมาบ้างเล็กน้อย ผมมองกลับไปบนถนน ไม่เห็นรถกระบะคันนั้นแล้ว และเงาของผู้หญิงชุดขาวก็หายไป ผมยืนตัวสั่นเทาๆอยู่ข้างรถ มองไปรอบๆบริเวณนั้นอย่างหวาดระแวง เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านใบไม้ ดังราวกับเสียงกระซิบ ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจับจ้องมองมาที่ผมจากความมืดมิด ผมตัดสินใจเดินเท้าต่อไปตามถนน หวังว่าจะเจอความช่วยเหลือ ผมเดินไปได้สักพักก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ บริเวณข้างทางเต็มไปด้วยซากรถยนต์เก่าๆที่ชนกันจนพังยับเยิน บางคันก็มีสนิมขระเกรอะจนแทบจะจำสภาพเดิมไม่ได้ มันดูเหมือนสุสานรถยนต์ที่ถูกทิ้งร้างไว้ริมถนน ความกลัวเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ผมรีบเดินให้เร็วขึ้น พยายามไม่มองไปรอบๆ ในที่สุดผมก็เห็นแสงไฟจากบ้านเรือนอยู่ไกลๆ ผมรีบวิ่งเข้าไปหาทันที เมื่อไปถึง ผมก็พบว่าเป็นบ้านของชาวบ้านที่ยังเปิดไฟอยู่ ผมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟังด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชาวบ้านฟังเรื่องของผมด้วยสีหน้าตกใจ พวกเขาบอกว่า ถนนสายเปลี่ยวช่วงโค้งร้อยศพนั้น ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยน มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และหลายครั้งก็จบลงด้วยความสูญเสีย บางก็ว่า วิญญาณของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเหล่านั้น ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้นทำให้เกิดเรื่องราวแปลกๆ และน่ากลัวมากมาย เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านได้ช่วยติดต่อรถยกมายกรถของผม และพาผมไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ผมได้รับการตรวจร่างกายและพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่หลายวัน หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ผมก็ไม่กล้าที่จะขับรถบนถนนสายเปลี่ยวอีกเลย แม้ว่าบริษัทจะพยายามให้ผมกลับไปวิ่งเส้นทางเดิม แต่ผมก็ยืนยันที่จะขอเปลี่ยนเส้นทาง เรื่องราวที่ผมเจอในคืนนั้น ยังคงติดตาตรึงใจผมอยู่เสมอ ผมไม่รู้ว่ารถกระบะคันนั้นและเงาของผู้หญิงชุดขาวเป็นอะไรกันแน่ แต่สิ่งที่ผมรู้คือ ถนนสายเปลี่ยวแห่งนั้น ไม่ได้มีเพียงแต่ความมืดมิดและความเงียบสงัด แต่มันยังซ่อนเร้นความน่ากลัว และเรื่องราวที่อธิบายไม่ได้เอาไว้อีกมากมาย และผม คงไม่วันลืมโค้งร้อยศพ บนถนนสายเปลี่ยวไปตลอดชีวิต